สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้ส้มจะมาเสนอให้เพื่อนๆรู้จักกับต้น foxgloves นะจ๊ะ foxgloves หมายถึง ถุงมือหมาป่าจ้า เขามีดอกแบบนี้ มีดอก แล้วก็มีรูเข้าไปจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ คล้ายๆถุงมือนะจ๊ะ เขาเป็น เขามีหลายๆสีด้วยกันจ้า ไม่มีกลิ่นหอม เอิ่ม เกิดชอบเกิดตามป่าจ้ะ ส้มเคยขุดเขาไปปลูกที่บ้านแต่ไม่เคยขึ้นเลยจ้ะ เขาชอบเกิดในป่าแล้วตามสวนใหญ่ๆ เขาชอบปลูกด้วยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวส้มจะให้เพื่อนๆชมพี่รอนใช้ใช้นิ้วมือเข้าไปข้างในนะจ๊ะ ว่าเป็นยังไงจ้ะ อันนี้ อันนี้ดอกใหญ่ของเขาจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ดอกใหญ่ อันนั้นเห็นไหมจ๊ะ ใหญ่แล้วเขาจะขึ้นไปข้างบนนั่นละจ้ะ สวยมาก แล้วเดี๋ยวจะให้พี่รอนใช้นิ้วเข้าไปให้ชมนะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ เป็น เป็นรูเข้าไปนั่นนะจ๊ะ พี่รอนเป็นหุ่นให้จ้ะ นี่พี่รอน เอ้พี่รอน thank you thank you for that เห็นไหมจ๊ะ สูงมากเลย ต้นเขาสูงมาก เขาจะเกิดด้วยเมล็ดจ้ะ ส้มว่าเมล็ด แล้ว แล้วนี่ตูม ดอกตูมของเขายังยังไม่บาน ดอกตูมของเขาจะเป็นแบบนี้จ้ะเพื่อนๆ อันนี้ดอกบานเขาจะเป็นรูๆนี่จ้ะ ส้มชอบมาก เห็นเขาหลายๆสี เห็นไหมจ๊ะ ถุงมือ ดอกถุงมือหมาป่า เข้าไป ส้มเคยเห็นผึ้งเข้าไป สุดยอดเลยจ้ะ ขอบคุณพี่รอนที่โน้มลงมาให้ชม ต้นเขาสูงมากเลยจ้ะเพื่อนๆ ต้นนี้จ้ะ ต้นเล็กก็มีจ้ะ แต่ต้นนี้สูงมาก ดินเขาคงจะดี อย่างที่ส้มว่านั่นแหละ ที่บอกนั่นแหละจ้ะ เขาชอบเกิดตาม ตามป่า แต่คน ส้มก็เห็นคนเขาปลูกเช่นกันจ้ะ เดี๋ยวไปดูที่เขาเกิดเยอะๆเลยจ้ะเพื่อนๆ ส่วนต้นนี้สีขาวนะจ๊ะเพื่อนๆ สีขาวจ้ะ แล้วดอกดอกของเขาจะเริ่มต้นตั้งแต่ตรงตรงนี้แหละจ้ะขึ้นไป ขึ้นไปเรื่อยๆเสียดายส้มมาช้าไม่ได้เห็นเขาขึ้นมา แล้วก็ขึ้นมาจนถึงข้างบนนี้แหละจ้ะ เห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆ เกือบจะหมดแล้วล่ะจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่รอนลองเอานิ้วก้อยของเขาไปเข้าไปดู เข้าไปข้างในดู นี่แหละจ้ะ ถุงมือดอกถุงมือหมาป่า เห็นไหมจ๊ะ เข้าไปได้เลย Thank you พี่รอน อันนี้สีขาวจ้ะ ส่วนสีชมพูเยอะมากเลยจ้ะเพื่อนๆ เห็นไหมจ๊ะ สีชมพูจ้ะ ก็มีร่มมั่ง มีแดดมั่ง เยี่ยมเลยจ้า ส้มหวังว่าท่านผู้ชมคงจะชอบดอกถุงมือหมาป่านะจ๊ะ เขามีเขามีดอกสีม่วงๆชมพูแบบนี้ละจ้ะ แล้วก็มีสีขาว แล้วก็สีชมพูอ่อนๆ ตอนอยู่เมืองไทยส้มไม่เคยเห็นจ้ะ เพิ่งรู้จักตอนมาอยู่อังกฤษ หลงรักเขามาก ดอกถุงมือหมาป่า เดี๋ยวข้อมูลต่างๆ เดี๋ยวส้มหาแล้วจะแปะไว้ใต้คลิปไปให้นะจ๊ะเพื่อนๆดอกถุงมือหมาป่า <laughs> สุดยอดเลยจ้ะ แล้วเขาก็จะมีตั้งแต่ต้นลงมาเงี้ยจ้ะ แล้วก็มีนี่อันนี้หมดแล้วจ้ะ ต้นของเขาก็มีต้นสูงต้นเตี้ยจ้ะ อันนี้ก็ต้นเตี้ยทำทำคลิปได้ ส้มขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่ติดตามส้มนะจ๊ะ และก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า